สิบ อันดับรถ EV ขายดีที่สุดในไทยปี สองพันยี่สิบสี่ กระแสความนิยมรถไฟฟ้าหรือรถ EV ยังคงมาแรงไม่แผ่ว และยอดขายในประเทศไทยตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนพฤศจิกายน ยังทำยอดขายได้มากถึง หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คัน โดยจะเห็นได้จากจำนวนรถ EV ที่วิ่งกันอยู่เต็มท้องถนน แต่อยากรู้กันไหมครับว่าแบรนด์ไหนที่ขายดีติด top สิบ คลิปนี้รายการ Top Rank มีคำตอบมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยครับ อันดับ สิบ เอ็ม จี อี พี ขายไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คัน ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท รถ EV สไตล์ Station Wagon จากค่ายรถที่มีต้นกำเนิดจากอังกฤษ แต่ปัจจุบันเป็นของกลุ่มทุนจีน ใช้แบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสูงสุด สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงตัวถังรถขนาดใหญ่ มีพื้นที่บรรจุสัมภาระสูงสุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลิตร เน้นให้ความสะดวกสบายระหว่างการเดินทาง อันดับ เก้า Ora Good Cat ขายไป สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คัน ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถ EV ดีไซน์น่ารัก สีสันสดใสจากค่ายรถ Great Wall Motor ของจีน ใช้แบตเตอรี่ความจุ หกสิบสามจุดหนึ่งสามเก้า กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้ แน่นอนว่าต้องเป็นดีไซน์ที่น่ารักเป็นเอกลักษณ์เหมือนน้องแมว ผสมผสานระหว่างความวินเทจย้อนยุคกับความทันสมัยเข้ากันได้อย่างลงตัว อันดับ แปด Tesla Model สาม ขายไป สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก คัน ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถ EV ทรงประสิทธิภาพจากค่ายรถยักษ์ใหญ่ของอเมริกา ใช้แบตเตอรี่ความจุ แปดสิบสอง กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสูงสุด เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงการออกแบบที่อิงตามหลักอากาศพลศาสตร์ ทำให้รถสามารถวิ่งได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงระบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ทันสมัย รวมทั้งผู้ช่วย เอ ไอ ในรถยนต์ ช่วยอำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่ อันดับ เจ็ด Aion Y Plus ขายไป สามพันหกร้อยแปดสิบห้า คัน ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รถ EV รูปแบบ Crossover จากค่าย จี เอ ซี Aion ของจีน ใช้แบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบจุดหกหก กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงขนาดตัวรถที่ใหญ่ พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง สามารถพับเบาะเป็นเตียงยาว หนึ่งจุดแปด เมตรได้ เพราะถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเหมาะสำหรับการเป็นรถของครอบครัว อันดับ หก ฉางอันดีพอ เอส ศูนย์เจ็ด ขายไป สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คัน ราคา หนึ่ง ล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถ EV สไตล์ เอส ยู วี จากค่ายฉางอันของจีน ใช้แบตเตอรี่ความจุ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว โดดเด่นสะดุดตา โดยการออกแบบภายในยังได้รับแรงบันดาลใจจากเรือยอชต์สุดหรูนั่นเอง อันดับ ห้า บี วาย ดี Seal ขายไป สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ คัน ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รถ EV สไตล์พรีเมียมสปอร์ตซีดานจากค่ายรถยักษ์ใหญ่ของจีน ใช้แบตเตอรี่ความจุ หกสิบเอ็ดจุดสี่สี่ กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงรูปลักษณ์พรีเมียมสปอร์ตซีดาน มีหลังคากระจกขนาด หนึ่งจุดเก้า ตารางเมตร เคลือบด้วย Silver Plate ช่วยลดปริมาณแสงที่ส่องเข้ามาในห้องโดยสาร อันดับ สี่ เอ็ม จี โฟร์ Electric ขายไป ห้าพันเจ็ดสิบห้า คัน ราคา เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท รถ EV Hatchback สไตล์ Minimal Sportiness ใช้แบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ที่ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และรูปทรงตัวถังแบบ Aerodynamic ช่วยเสริมสมรรถนะในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น มาพร้อมห้องโดยสารสไตล์ Minimal แต่หรูหรา อันดับ สาม Neta V ขายไป หกพันสองร้อยสี่สิบห้า คัน ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถ EV สไตล์ บี เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดจากบริษัท Neta Auto ของจีน ใช้แบตเตอรี่ความจุ สี่สิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสูงสุด สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงความกระทัดรัด ขับขี่ง่ายคล่องตัว เหมาะกับการขับขี่ในเมือง ส่วนตัวถังได้รับแรงบันดาลใจจากโลมา จึงมีความพลิ้วไหวโค้งมนเข้ากับเหลี่ยมสันที่สื่อถึงความโฉบเฉี่ยวอันทันสมัยนั่นเอง อันดับ สอง บี วาย ดี Atto สาม ขายไป เจ็ดพันห้าร้อยเก้า คัน ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รถ EV สไตล์ เอส ยู วี สุดพรีเมียม รุ่นขายดีของ บี วาย ดี ใช้แบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงห้องโดยสารที่สูงโปร่ง กว้างขวางนั่งสบาย ดีไซน์ภายนอกสไตล์เป็นหน้ามังกร หรือ Dragon Face และหลังคา panoramic sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า มาถึงอันดับ หนึ่ง บี วาย ดี Dolphin ขายไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คัน ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รถ EV ยอดนิยมสไตล์แฮชแบ็ก ห้า ประตูจากค่าย บี วาย ดี ใช้แบตเตอรี่ความจุ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาว วิ่งระยะไกลสุด สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงดีไซน์โลมาสุดปราดเปรียว ขับขี่สนุกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยวัสดุที่ใช้ในการผลิตสามารถรีไซเคิลได้ โดยทาง บี วาย ดี ยังเคลมว่าคุณภาพระดับพรีเมียม ในราคาที่จับต้องได้ การันตีด้วยรางวัล Best Buy Car of Europe สอง ยี่สิบสี่ จาก Autobase องค์กรผู้กำหนดมาตรฐานรถยนต์ระดับท็อปของยุโรป อ้างอิงข้อมูลจากยอดจดทะเบียนรถ EV ในประเทศตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนี่คือ สิบ อันดับรถ EV ขายดีที่สุดในไทยประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อนๆมีรุ่นไหนในครอบครอง หรือเล็งคันไหนเอาไว้ มาคอมเมนต์แชร์กันไว้นะครับ ในคลิปหน้า Top Rank จะนำข้อมูลเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ต้องคอยติดตามกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง benyiamchannel เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ